วิธีการที่จะตัดต่อจีโนมของเอมบริโอในมนุษย์ได้มีมานานแล้ว แม้ว่าเทคโนโลยีอยู่ในขั้นเริ่มต้น แต่ได้มีความพยายามทำมาถึงสองครั้งในปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนได้ทำการทดลองกับเอมบริโอมนุษย์ และประสบความสำเร็จบางส่วนในครั้งที่สอง แสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ในการที่เราจะเข้าสู่การตัดต่อยีนเอมบริโอ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงพัฒนามันอยู่ เปรียบได้ดังคอมพิวเตอร์ในยุค เจ็ดสิบ ที่จะมีคอมพิวเตอร์ที่ดีกว่าในยุคต่อมา การตัดแต่งออกแบบมนุษย์สามารถเปลี่ยนจีโนมทางสปีชีส์ เพราะว่าลักษณะที่ตัดแต่งนั้นเองจะตกทอดสู่รุ่นลูกและรุ่นหลาน สามารถแพร่กระจายไปทั่วทั้งรุ่น และเปลี่ยนแปลงความหลากหลายของมนุษย์อย่างช้าๆ ทารกที่ถูกออกแบบในตอนแรกจะไม่ถูกปรับมากนัก ส่วนมากเขาจะถูกปรับเพื่อกำจัดโรคทางพันธุกรรมที่อาจจะถึงตายได้ เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้น การถูกปรับมากขึ้น ก็ทำให้ผู้คนสามารถที่จะแย้งได้ว่าไม่ใช่การปรับแต่ง แต่มันคือการผิดจริยธรรม เพราะเหมือนเป็นการให้โทษกับเด็ก โดยทำให้เขาทรมานและตายทั้งที่ป้องกันได้ ปฏิเสธการได้รับการรักษา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รูปที่ถูกออกแบบได้เกิดขึ้น ประตูก็ถูกเปิดออก และไม่สามารถปิดได้อีกต่อไป แรกเริ่มลักษณะทางพันธุกรรมที่มองว่ายังไม่จำเป็นก็จะยังไม่ถูกปรับ แต่เมื่อมีการตัดแต่งพันธุกรรม ได้ถูกยอมรับและแพร่หลาย ความรู้ของเราได้มีการพัฒนามากขึ้น การปรับแต่งก็จะเพิ่มมากขึ้น ถ้าหากคุณทำให้ลูกของคุณมีภูมิคุ้มกันต่อโรคอัลไซเมอร์ ทำไมไม่ปรับแต่งให้พวกเขามีเมตาบอลิซึมที่ดี ทำไมไม่ปรับแต่งพวกเขาให้มีสายตาที่ดี และความสูง และโครงสร้างกล้ามเนื้อหลัก หัวอาจจะไม่ล้าน ถ้าหากลูกคุณฉลาดกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงมากมายนี้เป็นผลจากการตัดสินใจส่วนบุคคล จำนวนหลายล้านคนร่วมกัน จึงเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก มนุษย์ปรับแต่งสามารถเป็นมาตรฐานใหม่ แล้วเป็นสิ่งธรรมดา ความรู้ของเราปรับแต่งมากขึ้น เราอาจจะแก้ไขปัญหาที่เกิดการตายมากขึ้นเช่นความชรา สองในสามของมนุษย์หรือ หนึ่งหมื่นห้า หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ที่ตายในทุกวันเกิดจากความชรา เกิดจากการเสียหาย เช่น ดี เอ็น เอ เสียหาย และระบบที่ส้มของเรามาสึกกร่อน จนเวลาผ่านไป แต่ถ้ามียีนที่มีผลต่อการชราโดยตรงร่วมกับพันธุวิศวกรรม และการรักษาที่อื่นอาจจะทำให้หยุดยั้งและยับยั้งความชราของมันได้ บางทีอาจจะย้อนกลับได้ด้วย เรารู้จากธรรมชาติว่ามีสัตว์ที่มีภูมิคุ้มกันต่อการแก่ชรา บางทีเราอาจจะยืมยีนของเราของมันมาเพื่อตัวเราเอง นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดแม้กระทั่งว่าความชราภาพจะมีบางสิ่งที่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ แทนที่เราจะอยู่โรงพยาบาลเมื่ออายุ เก้าสิบ เราอาจจะใช้ชีวิตสัก สองถึงสามพัน ปีกับคนที่เรารัก เราสามารถแก้ปัญหาได้หลายอย่างแน่นอน เมื่อมีการปรับแต่ง มนุษย์ปรับแต่งสามารถที่จะรับมือกับอะไรได้หลายอย่าง เช่นพลังงานที่สูงขึ้น เช่น การการเป็นโรคอ้วน อาจจะมีภูมิคุ้มกันในการเป็นโรคอ้วน เราสามารถที่จะมีภูมิต่อโรคที่คุกคามเราในทุกๆวันนี้ และซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในการที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายในปัจจุบัน
ยังมีความท้าทายจำนวนหนึ่งรออยู่ ทั้งทางเทคโนโลยีและทางจริยธรรม หลายคนดูคลิปนี้แล้วอาจจะยังไม่สบายใจ กลัวว่าเราจะสร้างโลกของเราเอง ในทางที่จะปฏิเสธมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบและเลือกคุณลักษณะบนพื้นฐานที่ว่าอะไรที่ทำให้สุขภาพดี คือว่าเราอาศัยอยู่ในโลกที่การทดสอบเรื่องทางพันธุกรรมมากมายหรือความเสี่ยงต่างๆ ในผู้หญิงตั้งครรภ์เป็นมาตรฐาน บ่อยครั้งเพียงแค่ความสงสัยถึงความบกพร่องทางพันธุกรรม สามารถยุติการตั้งครรภ์อย่างเช่น โรคดาวน์ซินโดรม ในยุโรปราว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการตั้งครรภ์ที่ตรวจพบความบกพร่องได้ถูกยุติ การตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์มีความเป็นส่วนบุคคลอย่างมาก มันมีความสำคัญที่จะรับรู้ถึงความเป็นจริงว่าเราได้ทำการคัดเลือกมนุษย์โดยอาศัยสภาวะทางการแพทย์ ไม่มีประโยชน์ที่จะทำเป็นว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราจะต้องกระทำอย่างระมัดระวังและเคารพว่าเราทำให้ก้าวหน้าและสามารถทำการคัดเลือกได้มากขึ้น แต่ทั้งหมดนี้จะยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ด้วยศักยภาพอันมหาศาลที่ ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ มี และมันยังไม่เคยผิดพลาด การตัดแต่งผิดพลาดเกิดขึ้นได้ตราบใดเท่าที่มีข้อผิดพลาดที่เรายังไม่รู้ สามารถเกิดขึ้นตรงไหนของ ดี เอ็น เอ ก็ได้ และอาจจะไม่ถูกตรวจพบ การตัดแต่งอาจจะให้ผลสำเร็จ หยุดยั้งโรคได้ แต่ก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่พึงประสงค์เช่นกัน เราแค่ยังมีความรู้ไม่มากพอเกี่ยวกับความซับซ้อนที่เกี่ยวพันกันของยีนเรา ที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดขึ้นได้ การทำให้ถูกต้องและตรวจสอบวิธีการทั้งหลาย ยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่ เพราะกับการเริ่มต้นการทดลองมนุษย์ด้วยการตัดแต่งยีน และเราได้ถกเถียงอนาคตในทางบวก มันมีมุมมองในทางร้ายด้วย จินตนาการว่าถ้าประเทศเกาหลีเหนือทำอะไรก็ได้ ถ้าใช้พันธุวิศวกรรมจะสามารถปกครองแบบเดิมตลอดไป โดยบังคับการตกแต่งพันธุกรรมสู่เป้าหมาย อะไรจะหยุดยั้งระบบเผด็จการจากการตัดแต่งพันธุกรรมกองทัพที่มีทหารแบบขั้นสุดยอด มันทำได้หรือไม่ในทางทฤษฎี กรณีแบบนี้ยังห่างไกลมากในอนาคต ถ้าว่ามันกลายเป็นไปได้แล้วจริงๆ การตรวจสอบทางพื้นฐานเบื้องต้นของแนวคิด ทางพันธุวิศวกรรมแบบนี้มีขึ้นแล้ววันนี้ เทคโนโลยีมีอานุภาพมหาศาล ในขณะที่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ห้ามการตัดแต่งพันธุกรรม และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นอะไรที่ตัดสินใจพลาด การห้ามตัดแต่งพันธุกรรม อาจจะนำไปสู่การออกนอกประเด็นวิทยาศาสตร์ ไปสู่ที่ที่อำนาจและกฎที่เราไม่ค่อยสะดวกใจด้วยนะ แค่เพียงการร่วมมือกัน เราสามารถแน่ใจได้ว่าอนาคตจะถูกนำทางด้วยเหตุผลอย่างระมัดระวัง ดูแลอย่างดีและโปร่งใสค่ะ
สำนักข่าวชินหัวของทางการจีน รายงานว่าศาลเมืองเซินเจิ้นตัดสินลงโทษศาสตราจารย์เฮ่อเจี้ยนผุย นักวิจัยด้านพันธุศาสตร์ จำคุกเป็นเวลา สาม ปี และสั่งปรับอีก สาม ล้านหยวน หรือประมาณ สิบสาม ล้านบาท จากความผิดข้อหาเกี่ยวข้องกับการตัดต่อพันธุกรรมตัวอ่อนมนุษย์อย่างผิดกฎหมาย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการเจริญพันธุ์ นำไปสู่การถือกำเนิดทารกจากการตัดต่อพันธุกรรม สาม คน นักวิจัยในทีมอีกสองคน ถูกตัดสินมีความผิดเช่นเดียวกัน โดยคนแรกถูกลงโทษจำคุก สอง ปี ปรับ หนึ่ง ล้านหยวน คนหลังถูกลงโทษจำคุก สิบแปด เดือน แต่รอให้ลงอาญา สอง ปี ปรับ ห้าแสนหยวน นักพันธุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในเมืองเซินเจิ้น สร้างความตื่นตะลึง แก่วงการแพทย์และวิทยาศาสตร์โลก เมื่อออกมาประกาศเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสอง สามารถตัดต่อยีนของตัวอ่อนมนุษย์ ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย เรียกว่า คริสเปอร์ หรือ ซี อาร์ ไอ เอส พี อาร์ เพื่อให้ทารกที่เกิดมา มีภูมิต้านทานการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้สำเร็จเป็นรายแรกของโลก ข่าวชินหัว ระบุว่ามีเด็กที่ถือกำเนิดจากการทดลองของนายเฮ่ออีกหนึ่งคน ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีการยืนยัน กรณีดังกล่าวทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงจริยธรรม ในการวิจัยทางชีวภาพและการแพทย์ และการกำกับดูแลงานวิจัยวิทยาศาสตร์ที่หย่อนยานของรัฐบาลจีน ท่ามกลางกระแสต่อต้าน รัฐบาลจีนได้สั่งสอบสวนนายเฮ่อและระงับงานวิจัยทั้งหมด ขณะที่มหาวิทยาลัยในจีนที่นายเฮ่อสังกัดอยู่ ก็ไล่เขาออกจากตำแหน่งด้วย ประเทศส่วนใหญ่กำหนดให้มีการตัดต่อยีน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้กำเนิดชีวิตนั้นเป็นเรื่องผิดกฎหมาย โดยในส่วนของประเทศจีนนั้น กระทรวงสาธารณสุขได้ออกข้อบังคับ เมื่อปีคศสองห้าศูนย์ศูนย์สาม ห้ามการตัดต่อยีนของตัวอ่อนมนุษย์ ยกเว้นกรณีที่มีการดำเนินการดังกล่าว มิได้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำเนิดชีวิตใหม่